ขึ้นมาแล้ว เอาตังออกเลยครับ นำหนุน มาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับผม
ไปยังไปยัง
ลอยๆอย่างนี้น่าจะเป็นปลา หนัง น่าจะเป็นปลาหนังอุ้ยเข่าบิด
โอ้ยโอ้ย
ยงยงเก็บตัวนั้นยง
โอ้เอาเว้ย
ไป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 กิบเบอร์มันยงยง ยงกิบเบอร์กันบ่ต้องบ่ต้องจับเบ็ดบอยบอย
บ่มีครับ
โอ้โหบึก
ยงเอามายง
อ้าว
เย็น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 
ขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห
โอ้บะบึก
โอ้บอแมน
สวาย
ปะนังปะเก็ต
ปลา โอ้โห
ยี่สุก
สุกนี่
เอาใส่เอาเร็ว
สวยสวยสวย สวย เออ เดี๋ยวสาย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 เบ็ดสายเบ็ด เฮ้ย
ขาด
อะไรครับ โอ้
เดี๋ยว
ใส่ใส่ใส่เนี่ยเบสบุกเกี่ยวกันเหรือตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
นิดมาเดียวมอมอสัก